สบายดีทุกคน มื้อนี้ก็มาไฮ่มาสวนคือเก่า เบิ่งบรรยากาศ ตอนนี้ก็สิบโมงแล้ว น้ำหมอกโคตรหลาย เพราะว่าตอนนี้ฝนก็ยังตกบ่หยุดเทื่อ ฝนก็กำลังตก น้ำหมอกก็กำลังขึ้น <laughs> อยู่บ้านเฮาแบบนี้แหละ ยามนี้นะ ฮอดหน้าฝนก็สิแบบนี้ บรรยากาศโคตรดี อื้อหือ แมงเม่าก็มีหลายตามกลางไฮ่ อันนี้คือเขาไฮ่เด้อ เบิ่งน้ำหมอก ทางนี้ก็บ่เห็นอีหยังเลย อื้อหือ อย่างคัก อย่างสุดๆ <laughs> บรรยากาศโคตรดี วิว สามร้อยหกสิบ องศา มื้อนี้บ่เห็น เพราะว่าน้ำหมอกมันหลายเกิน น้ำเลยอายขึ้น เนื่องจากว่าฝนตก ตอนนี้ยังบ่หยุดเทื่อ ฝนกำลังตก อื้อหือ โอ้ แถวนี้น้ำหมอกกำลังไหลมาโคตรงาม เบิ่งมา โอ้โห อย่างงามเลย บรรยากาศโคตรดี มึงสิไปเบิ่งไกลๆ ทางนั้น เบิ่งทุ่งไฮ่ทุ่งนา <laughs> ตอนนี้เฮามาไฮ่ เฮามา เฮามาไฮ่มาสวน สิมาปลูกยางพารา แต่ว่าฝนตก ก็สิมาปลูกตอนฝนตกนี่แหละ นี่ นาเขากำลังเอาน้ำเข้าทุกคน นากำลังเอาน้ำเข้า สีสีแดงๆ หั่นคือเขาเอาน้ำเข้านาเด้อ เพราะว่าเขากำลังไถนา เกียมสิดำนานี่ อันนี้ก็คือนาของเฮา นาของพ่อแม่เฮา เอาน้ำเข้าเมื่อวาน มื้อนี้ฝนตกน้ำก็เลยเป็นสีจังซี่ อื้อหือ บรรยากาศโคตรดี ฟ้าหลังฝนแบบนี้แหละ แต่ว่าจะว่าฟ้าหลังฝนก็ตอนนี้กำลังฝนอยู่ <laughs> แมงเม่าก็เป็นกุนๆ มีแมงเม่าแน่ เม็ดฝนแน่ ไปเบิ่งทางนี้เบิ่ง โอ้โห เบิ่งนะ ทางนี้ลักสัญญาณอยู่หั่น อืม อืม ตอนนี้เขาก็ยังตากฝนอยู่ <coughs> บรรยากาศถือว่าดีเด้แบบนี้นะ อืม จอยเอากล่องออกไปนอกกันนี่นะ ยังก็ออกบ่ได้ เพราะว่าจอยต้องอยู่ห่ม ห่มกุบ เพราะจอยใส่กุบอยู่ตอนนี้นะ ย่านแต่ฝนตกใส่กล่องมันสิบ่เห็น อืม มา อื้อหือ บรรยากาศดีสุด อันนี้เขาไห่เขาก็งามงาม ผู้ใดบ่มีนาก็ต้องปลูกข้าวบนภูเขาจั่งซี้ อืม ปลูกแล้วก็ต้องพยายามเคลียร์หญ้ามันให้หญ้ามันเกลี้ยงแล้วเขาก็สิได้งามขึ้นเรื่อยๆ คนที่บ่มีนาก็แบบนี้แหละปลูกข้าวไร่ ถามว่าเขาอยากปลูกบ่ข้าวไร่ก็คือบ่อยากปลูกดอกมันลำบากแต่ว่าบ่มีนาแท้ๆก็จำใจเฮ็ดบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินข้าว ชีวิตหาเช้ากินค่ำ นาที่เขากำลังตกการทุกคนอันสีเขียวๆนั่นคือเขากาเขาเด้อ สีเขียวๆนั่นคือเขากาเขา อืม นี่นี่ อันเขียวๆมันดอนกาเขา อืม ส่วนเขียวแถวนี้จะเป็นสวนหญ้า เขาเลี้ยงตัวควายเลี้ยงตัวงัวเนี่ยเขาจะสวนหญ้าจังซี่แหละ ปลูกหญ้าบนภูเขาจังซี่แล้วก็ปล่อยตัวควายใส่เลย แล้วก็ตัวควายกินหญ้าตลอดทั้งปี เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อเวลาก็ไปบ๊ายบาย